<laughs> นี่แน่นี่แน่นี่แหละโดนจิ้มไปใต้พวกบาปหนา
เราทำแบบนี้ไปทำไม
อ่ะทำอะไรโง่ๆก็ลงโทษไอ้พวกสัตว์นรกชั่วช้าที่ไม่รู้จักทำความดียังไงล่ะ คนทำดีก็ขึ้นสวรรค์ คนทำชั่วก็ตกนรกโดนหอกแล่นแทงทุกวัน
ไม่ไม่อันนั้นผมเข้าใจ แต่ผมหมายถึงเราทำอะไรในแง่เศรษฐกิจ เรากำลังผลิตอะไรอยู่ อะไรคือเป้าหมายสูงสุดของการบริหารทรัพยากรยมบาลให้มานั่งจิ้มพวกสัตว์นรกให้เจ็บปวดไปหลายศตวรรษ
ก็เพื่อลงโทษไอ้พวกเลวที่ทำชั่วบนโลกมนุษย์ไง
โอ้ไม่แต่การลงโทษต้องมีเป้าหมายไง แบบเราลงโทษคนที่ทำความผิดเพื่อให้เขากลายเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วไม่ทำความผิดพลาดครั้งที่สองหรือลงโทษเพื่อให้สังคมได้รู้ว่าการกระทำนี้จะเป็นที่ไม่ยอมรับของสังคม ส่งผลทำให้ทุกคนทำตามกฎและทำให้ชุมชนของเราน่าอยู่
มึงถามมากกว่าก็แบบนั้นแหละ ใครทำดีก็ไปสวรรค์ ใครทำชั่วก็โดนจิ้มให้สำนึกกับความชั่วที่มันทำไว้ใช่ไหมไอ้บาป
โอ้ใช่เลยคุณเฮลบอยจิ้มผมมาเลยจิกเดือผม โยนผมให้หมากิน
ทรมานผม ยังไงแผลบนร่างกายที่เจ็บปวดของผมก็ไม่สามารถเท่าเทียมกับแผลในใจของคุณแม่ที่จะต้องมีลูกเลวๆอย่างผม
<laughs> ผมพยายามแล้วแม่ แต่ไอ้ลูกชั่วคนนี้ก็ยังขโมยเงินแม่ไปดูดยา และกว่าจะสำนึกได้คุณแม่ก็ตายแล้ว
อ๋อแบบนี้ไม่รู้สึกอยากจะจิ้มต่อเลย เฮ้ยแต่อย่างน้อยเขาก็สำนึกได้พอเกิดชาติหน้าเขาจะได้เป็นคนที่ดีขึ้นถูกไหมล่ะ
ยินดีด้วยเด็กชายปื๊ดหลังจากที่เจ้าชดใช้กรรมมา 800 ปีจากการตีพ่อตีแม่เตะหมาและดูดยา เจ้าจะได้เกิดใหม่ในภูมิหน้าแล้วตั้งต้นชีวิตใหม่
ผมสัญญาว่าจะใช้ความเจ็บปวดทั้งหมดนี่ไปเป็นบทเรียนเพื่อทำให้ชาติหน้าของผมดีขึ้น ไอ้เล็กไอ้เพียงแค่กูป๊อกเก้ามึงยิงกูทิ้งเลยเหรอเดี๋ยวกูเตะคอแม่มึงตกบันไดรอบสองเหมือนที่โอ้ไม่กูตกนรก
อ๋อ นี่มันรอบที่8แล้วนะปื๊ดจำบทเรียนของชาติก่อนไม่ได้หรือไง
ชาติก่อนอะไรคนไหนมันจะไปจำชาติก่อนได้วะ
เออช่างมันเถอะไปเข้าแถวรอโดนจ้วงที่เคาน์เตอร์8
โอเค โอ้แม่เจ้านี่กูกำลังทำอะไรอยู่ กูทิ้งลูกทิ้งเมียไว้ที่ต่างจังหวัดเพื่อเข้ากรุงมาจิ้มพวกบาปหนาที่ไม่มีวันดีขึ้น
จะบ่นอะไรนักหนามีหน้าที่กับบุญแล้วก็แค่ทำไปสิวะ
ก็แค่ทำไปเหรอ มึงก็รู้ว่างานนี้มันเสียเวลาชีวิตมากแค่ไหน ปีใหม่ก็ไม่ได้หยุดสงกรานต์ก็ไม่ได้หยุด ครั้งสุดท้ายที่มึงไปงานวันเกิดลูกเมื่อไหร่ล่ะ
พ่อขอโทษ จีจ้าพ่อขอโทษ จีจ้าพ่อขอโทษ กี่ครั้งแล้วที่ลูกอยากไปดูไดโนเสาร์ช่วงปีใหม่แต่พ่อบอกไม่ได้เพราะว่าช่วงปีใหม่จะมีคนตายเยอะมากปกติ กี่ปีแล้วที่ลูกจะต้องเติบโตมาโดยไม่มีพ่อ จีจ้า โฮโฮโฮอย่าได้แตกตื่นไปเลยนายนิรยาบาลเพื่อนข้า
โอ้โอ้พญายม
เหตุผลที่เราต้องมาจิ้มพวกสัตว์นรกเพราะว่าเรานั้นก็มีบาป
โอ้ว้าวเพราะว่าเราบาปเราเลยต้องมานั่งจ้วงพวกบาปเหมือนกันนี่เอง
โฮโฮใช่แล้วสหายข้าแต่อย่าได้เสียใจไปเพราะเมื่อเจ้าจิ้มพวกบาปหนาจนหมดเวรหมดกรรมเจ้าก็จะได้โอกาสเกิดใหม่แล้วทำบุญเพื่อจะได้ขึ้นสวรรค์แล้วมีความสุข
เอ๊ะแล้วถ้าเราทำบุญขึ้นสวรรค์แล้วเกิดบุญหมดเราจะไปไหนต่อ
โฮโฮเจ้าก็จะกลับไปเกิดใหม่ทำบุญขึ้นสวรรค์
แบบตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่หมุนเวียนไปเรื่อยๆไม่จบสักทีอย่างนั้นเหรอ
โฮโฮไม่ไม่เจ้าทำดีเจ้าขึ้นสวรรค์เจ้าเกิดใหม่ เจ้าทำไม่ดี เจ้าตกนรก เจ้าเกิดใหม่ โฮ
เดี๋ยวแล้วเราจะสนไปทำไมว่าเราจะขึ้นสวรรค์หรือตกนรกถ้าสุดท้ายพอเราเกิดใหม่เราก็จำอะไรไม่ได้อยู่ดี
โอ้
โอ้ไม่ชีวิตเราไม่มีความหมาย กูทนอยู่ที่นี่ไม่ไหวอีกแล้วโอ้
ปฏิรูปปฏิรูปปฏิรูปโฮโฮใจเย็นๆทุกคนอย่าเพิ่งเอ้ยอย่าเพิ่งโตอ่ะเอ้ยเอ้ย
เงียบๆกูบอกเงียบๆพวกมึงทุกตัวเลิกบ่นปัญหาชีวิตแล้วกลับไปทำงานก่อนกูจะส่งพวกมึงไปเกิดใหม่เป็นหมา
ปฏิรูปปฏิรูป
ไอ้เต๋ามึงหยิบหอกขึ้นมาแล้วจิ้มพวกบาปหนาคนต่อไปได้แล้ว
สวัสดีครับผมนีโม่อายุ4 ขวบ
อ๋อแต่เขาเป็นแค่เด็ก
โอ้เป็นเด็กก็บาปได้ทีนี้จิ้มมันซะ
แต่เขายังเด็กอยู่เลยท่านไม่ว่าความผิดอะไรที่น้องเขาทำมันน่าจะมีเหตุและผลสิ
โฮโฮ น้องนีโม่อายุ4 ขวบฐานะยากจนพ่อเสียตั้งแต่เด็กคุณแม่เป็นอัมพาตทำบุญตักบาตรให้อาหารปลาอาฮ่าข้าแม่
ทำไมนีโม่ ทำไมนีโม่ต้องทำบาปด้วยคุณแม่ทำอะไรให้นีโม่ไม่พอใจเหรอ
โอเคเต๋า40,000 แผลสำหรับไอเด็กฆ่าแม่
คุณแม่นีโม่ขยับไม่ได้นีโม่เลยเดินหาข้าวให้คุณแม่กิน แล้วก็มีลุงใจดีเอาข้าวมันไก่มาวางไว้ข้างทางให้นีโม่ได้เอาไปให้คุณแม่
และในข้าวมันไก่ก็มียาเบื่อ <laughs> โชคดีที่ไอเด็กเฮี้ยนี่โดยไม่รู้สึกผิดนะเต๋า
แต่นีโม่ทำไปเพราะเขาหวังดีนะท่านนั่นไม่มีความหมายอะไรเลยเหรอ
ไม่มีจิ้มเลยจิ้มนีโม่เลย
ฉันเกลียดงานนี้
โอ้ไม่ได้หรอกท่าน ตามกฎแล้วถ้าน้องไม่ได้ตั้งใจก็คงจะให้ลงนรกไม่ได้หรอกท่าน
ไม่สนุกเลยนั้นส่งมันกลับไปที่โลกมนุษย์ร้อยมันโตแล้วทำชั่วแล้วค่อยเจียนมัน ได้ยินไหมนีโม่น้องไม่ต้องโดนหอกทิ่มแทงทรมานอยู่ในนรกแล้วนีโม่จะได้กลับบ้าน
เย้นีโม่จะกลับบ้านไปหาคุณแม่
นีโม่นีโม่อยู่ไหนลูก
แม่
เสียใจด้วยนะนีโม่แต่คุณแม่คงกลับบ้านกับนีโม่ไม่ได้อีกแล้ว คุณแม่นีโม่ทำบาปไว้มากมายในช่วงชีวิตของเธอและเธอต้องชดใช้กรรมในนรกไปอีกหลายหมื่นปี
โอ้โอ้เจ็บปวดเหลือเกิน
<laughs> นั่นแหละจิ้มเลยจิ้มอีแก่เลย เพราะฉะนั้นเราควรจะเป็นคนดีทำบุญสร้างกุศลแล้วขึ้นสวรรค์แล้วจะได้ไม่ต้องเจ็บปวดเหมือนคุณแม่นะนีโม่ แต่คิดในแง่หนึ่งถ้านีโม่ไม่เอายาเบื่อไปให้คุณแม่กินคุณแม่ก็อาจจะยังมีชีวิตอยู่และทำบุญจะได้ขึ้นสวรรค์และไม่ต้องทรมานอยู่ในนรกแบบนี้วันหลังคิดจะทำดีก็คิดให้มากๆก่อนละกันแค่ฝากไว้ให้คิดนะ
นีโม่ทำไมนีโม่
กลับบ้านดีๆนะนีโม่แล้วอย่าลืมทำบุญล่ะ ทำดีแล้วขึ้นสวรรค์ให้ได้นะนีโม่ยังไงก็ไม่มีที่ไหนที่โหดร้ายไปกว่านรกอีกแล้ว